สวัสดีครับ โอ้โห อาจารย์ ฮะ อ้าวพี่เบียร์สวัสดีครับพี่เบียร์
Double kill.
อันนี้ก็มาอยู่ในช่วงที่สามครับผม นะ อี พี สามแล้ว นะครับก็มาปั๊มกับ เล่น L กับ Ghost for the Future นะครับนะ ulti ได้แล้วนะเราก็
An ally has been slain.
for the Future นั่นแหละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นแอดมินช่างแม่งไม่ไม่แคร์ เราไม่แคร์สื่ออาจออาจอโดสุดยอด อาจอ
Killing spree.
ลาสำเร็จ ฮ่าฮ่า โคตรลาด ไม่ได้แดกหรอก <laughs> โคตรลาดบอกเลย ผมนี้โคตรสายสายลาดลาดจะเป็นจะตาย อาจ้อ
Team has destroyed a turret.
อ้าวคีบหัวกล้วย โอ้ไม่รู้เหมือนกัน เห็นอย่างนั้นมันก็หล่อนะ เออไม่อยากอ้าวไรส์มาดิ ตอนแรกอยู่กลางไม่ใช่หรือโหตัวเวท ทั้งเวทมาหมดเลย
Shut down.
ไอ้ยอดชะเจ้า ดับเบิลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Double kill.
กำลังไปไม่ต้องห่วงอาจารย์อาจารย์ตาย
Shut down.
ออกได้ออกโม่ไปเลย ข้าจะไปรอที่จุดศูนย์กลางนะน้อง Surprise fucker นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เวทนักใช่ไหม เวทมากใช่ไหม โคตรเวทใช่ไหม จัดให้ มันไส้อิสราเอล รู้เปล่าชื่อนี้ข้าไปโดเจ้ามานะอิสราเอล
Double kill.
คาตาลิน่าหมื่นนะเหรอสิบสิบด้วยนะ ตัวไหน ตัวอะไรตัวอะไร อ๋อมังกรโอ้ยน่าสงสาร ความจริงอย่าเพิ่งไปตีมันเลยมันโหด
Executed.
ไอตัวนี้เป็นแมลง ที่คอยแบบ ตั้งแต่มันอัพแพทใหม่เดี๋ยวคอยดู อ่ะไปอยู่ตรงโน้นไปอยู่ตามมันตามมันมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวรูนเรียบร้อยมันจะทำเพิ่มสถานะความเร็วตอนนี้ก็ ไม่กลัวแล้วบุกแม่ง ใส่ซ้ำซ้ำ อันตีใส่มันได้ ใส่ไปเถอะ
Legendary.
Double kill.
เอาเลยเอาเลยระวัง
Shut down.
อันนี้เพื่อเตะนี่เราจะได้เอ่อ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นแล้วก็ไอ้ Dragon Slayer พลังโจมตีทางเวทสูงเพิ่มขึ้นด้วย
The focused mind can
ป่ะเดี๋ยวไปค่ะ
through stone.
ซุ่มไปเถอะ
Your team has destroyed a turret.
In me, Wuju lives on.
อูจูเล็บยาร์ด
Unstoppable.
ยาโหดคิงอ่ะแล้วพี่เบียร์หายตัวไป
Legendary. Double kill.
โอ้
Has destroyed a
อ่าเดสทรอยป้อมเรียบร้อยแล้วมาต่อกันเลยเดี๋ยวรอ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 ก่อนรอก่อนเดี๋ยวอลิสตาบอดมาแล้วระวังสามสองหนึ่งชาร์จปล่อยยิงไม่ต้องลาดก็มาแล้ว
Double kill.
อาจ้าถึงกับฮิวฮิวแล้วไม่ฮิวฮิวหน้าป้อมเลยนะพวกนี้ข้าขอ
Killing spree.
โอ้แม่งเอ้ยโอ้ยเกือบเกือบปล่อยมันโอ้โหยเฮ้ยอลิสตาอลิสตาอลิสตาเอ็งอย่ามาลาด
Rampage.
อาจ้าปล่อยมันไปเฮ้ยตัวนี้มาตัวนี้มาเออนั่นแหละเออกาลิโอบอทกาลิโอนาสุดนาสุด
Shut down.
โอโนโอ้โหโอโลแล้วไงมาฮิวหน้าซื่อ
Shut Unstoppable.
โอ้โห unstoppable จ้ามันไม่มีที่ว้าไปแต่มันต้องเล่นให้ถึงเวลแปดอ่ะไม่ใช่ไปถึงเวลในในไอดีเราอ่ะดูมันผลักกูออกดูมัน
Dominating.
ดูมันดูมันเอาเข้าไปเอาเข้าไปทำอะไรทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายไม่เป็นไร
Legendary.
อ้าวตายก่อนไม่เป็นไรไอ้ ยา
An ally has been slain.
ก็มาเกิดใหม่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวนะลุยโลดโลดลุยลุยลุยโลดโลดโลดไปกลางแล้วเหรอมาช่วยแล้ว
An enemy has Been slain. An ally has been slain.
อยู่แค่นั้นแม่ง
An enemy has been slain.
ฮาโดเคน ย่อ ย่อ
An enemy has been slain.
ย่ อย่ อย่อ ลุยโลดย่อ ย่อ ย่ออีย่อช่อ ช่อช่อ ฮาดา
Your team has destroyed a turret.
ฮา ฮาดาซิเด ฮา เอาเลยอาจารย์
The focused mind
อ่ะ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 เฮ้ยสเน่คาร์สเน่คาร์ทอร์นิวกเอาไปเลยเอาเลยเดี๋ยวจัดตัวนี้ให้เอาไป เฮ้ยระวังโดนลัดโอ้ โซด้วง
Double kill.
ไอ้มันมีสองตัวโอ้ได้ละ เอ็นปอม
An ally has been slain.
เออมาเนี่ยโอ้โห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 
An ally has been slain.
ย้อยบังอาจทำน้องข้าทำน้องข้าใช่ไหม บังอาจทำน้องข้า
Your team has destroyed a turret.
ย่อ
An enemy has been slain.
เร็ว เร็วเจ้าบังอาจ
Killing spree.
โอ้โหร้องซะกูแตกเชียว ย่า
Double kill.
อ่าได้ได้ฮ่า โทริตาตา
Triple kill. Quadra kill.
What the kill โอ้ได้สิ
Eight.
โคตรคิวต่อเนื่องกูบอกเลย
Your team has destroyed an inhibitor.
ฮาร์ดเซ่ เออโอ้ทำไมโด ฮาร์ดเซ่ ฮันเตอร์สโต
Long.
ชันตีได้นะต้องรอชาร์จ ชาร์จเมื่อไหร่แล้วปล่อยปั๊บ ฮาร์ดเซ่คัด อายา โคตรโหด
Double kill.
โอโล
Ace.
เอ้ยถอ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 ย ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
Legendary.
ย่อถอย ย่อ กูบอกเลยตอนนี้กูโคตรฮอต
Ace.
โอ้โหเอดติดเอดเป็นระนาว
Executed.
สงสัยมันเกิน เอ็นแม่งจนมันเกินเนี่ย โอ้โห
Legendary.
ย่อยอาจารย์ลอยอีกแล้วอาจารย์ลอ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 อาจารย์อาจารย์อาจารย์
Legendary. Double kill.
ลอยแล้วเว้ย
Triple kill.
อาจารย์หล่อสัตว์ฮิว
Ace.
อาจารย์เอ็ดแล้วเว้ย เราจะรอเราจะรอกูจะตายหาอยู่แล้วนะโอ้
Executed.
ตายไอ้เหี้ย ก็โดนป้อมตีตาย <laughs>
Legendary.
มาเร็วมาเร็วมาเร็วกูจะไม่ยอมให้พวกมึงรอไอ้สัตว์
Do not I blind you.
Your team has destroyed a turret.
เอาเลยเอาเลย ไหวเปล่าเนี่ยเอาเลย
Killing spree.
หินหินเอาเลยลูกตอนนี้แหละชาร์จชาร์จหนีก่อนเลยโดนลุมแล้วนะเอา ระวังระวัง
Legendary.
โอ้โหขัดโคตรพ่อขัดตายสำ
Triple kill.
ไอ้หำคาตา
Wuju lives on.
มึงไม่แบ่งให้กูบ้างกูอยากได้ไอ้สัตว์ พระเจ้ามึงโดกูได้เปล่าไอ้สัตว์
Shut down.
โอ้ยเหี้ยมึงน่ะดอนโอ้ยดูมันเอาดูมัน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 เอา ตาสุดท้ายกูขอรอหน่อยไอ้สัตว์มันไส้มาสัตว์เจอเป็นชุด
Your team has destroyed a turret.
สุดยอด
Enemy has been slain.
จุดฮืดแล้วเว้ยโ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 ย
Legendary.
ย่อย่อ
Double kill.
ลาดชิบหาย
Ace.
เดี๋ยวกูจะโชว์รอยรอบนึงโอ้โหมันยังไม่มีตัวอะไร เกิดขึ้น
Your team has destroyed a turret.
สุดยอด
Victory!
เออสุดยอดเล่นเลยเล่นอีกก็ได้นะครับ <coughs> ครับ ส่วนวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายอีอีฝากกดไลค์กดซับทั้งคู่ด้วยนะครับสวัสดีครับ